วันนี้จะมาแต่งหน้าเบาๆกันนะคะ เดี๋ยวก่อนแต่งเราต้องมาร์กหน้าให้มันชุ่มชื้นก่อนเนอะ เพื่อเวลาแต่งหน้ามันจะได้แบบ ติดๆทุกคนเล่าไปด้วยเลย เหมือนแบบล่าสุดทะเลาะกับแฟนมาตีกันเป็นหนึ่งแมตช์คือเรื่องมันไม่มีอะไรเลย คือเหมือนแบบ เราเรียกเขาใช่ไหมแล้วเขาอะก็แบบทำอะไรอยู่สักอย่างก็ไม่รู้อะเขาไม่ตอบ เราก็โมโหมากโมโหแบบไม่ฟังเหตุผลเขาเลยอะซึ่งเราไม่เคยเป็นแบบนี้กับเพื่อนหรือแบบ คนใกล้ชิดหรือที่ทำงานเลยนะ คือเป็นแต่กับเขาอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบยอมเรามาตลอดมั้งเราก็เลยแบบเผลอทำนิสัยแบบเนี้ยตลอดแต่คือบางครั้งอะมันก็หนักเกินไปจนเราแบบรู้สึกผิดอะทุกคน คือเหมือนเขาก็แบบเดินมาบอกเราว่าอยากให้เราฟังเหตุผลเขาก่อนอะตอนนั้นที่เขาพูดเราก็รู้สึกอึ้งนะ แต่ก็แบบพอเรามาคิดแล้วอะเขาก็เป็นคนอะเขาก็น่าจะแบบมีความรู้สึกแบบเราอะทุกคน ตอนนี้เราพยายามปรับตัวอยู่นะคะทุกคน คือคิดว่ามันอาจจะดีกับความสัมพันธ์ในระยะยาวแล้วก็ไม่เอาเสียเขาไปด้วย คือบางทีเราไม่รู้หรอกว่าแบบเขาคิดยังไงกับเราอะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงเลยก็ได้นะ คือเปลี่ยนตอนเนี้ย ดีกว่าแบบเปลี่ยนในตอนที่มันสายไปนะคะทุกคน ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะ
The Original.